นักร้องลูกทุ่งสาวหญิงธิติกานต์เดินทางพร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทเดอะพายทอนจำกัดได้ร่วมจัดพิธีบวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่ณเกาะคำชะนักเรียนดุริยางค์ทหารอากาศบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเพื่อฉลองยอดขายทะลุสามร้อยล้านบาทซึ่งงานบวงสรวงในครั้งนี้ได้จัดขึ้นอย่างอลังการแบบที่ไม่เคยมีใครจัดขึ้นมาก่อนที่เกาะคำชะโนดแห่งนี้ไม้โทโดยมีการประกอบพิธีไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาทั้งยังมีการแสดงรำถวายพร้อมด้วยนักร้องสาวหญิงธิติกานต์ก็ได้โชว์น้ำเสียงในงานบวงสรวงนี้ด้วยโดยหญิงธิติกานต์ได้โพสต์ภาพบรรยากาศทั้งหมดลงใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจหญิงธิติกานต์เพจหลักพร้อมระบุแคปชั่นว่าร่วมบวงสรวงสามร้อยล้านของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดอะพายทอนในฐานะพรีเซนเตอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนาคาคอฟฟี่ขอบพระคุณพี่กรีนพี่โอพี่ยุ้ยพี่ก้อยและพี่ๆทุกท่านที่ต้อนรับหญิงอย่างอบอุ่นมาในครั้งนี้ด้วยนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหญิงธิติกานต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหญิงธิติกานต์อาสยามภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีต่างๆแล้วด้านหญิงธิติกานต์ก็ได้มีการเปิดเผยภาพเลขธูปเลขขันน้ำมนต์เพื่อแจกเป็นแนวทางให้เหล่าแฟนคลับและนักเสี่ยงโชคทั้งหลายที่ได้เห็นสามารถนำไปเป็นเลขเด็ดสำหรับการตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ลุ้นโชคใหญ่กันในวันอาทิตย์ที่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้หญิงธิติกานต์เปิดเลขธูปเลขขันน้ำมนต์งานบวงสรวงสามร้อยล้านเซียนหวยพลาดไม่ได้โค้งสุดท้ายก่อนถึงเวลาประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกหวยออกวันอาทิตย์โดยแนวทางเลขเด็ดจากหญิงธิติกานต์ร่วมงานบวงสรวงสามร้อยล้านมีทั้งเลขธูปและเลขขันน้ำมนต์ซึ่งปรากฏให้เห็นเป็นเลขมงคลที่น่าสนใจดังต่อไปนี้เลขธูปบวงสรวงสามร้อยล้านที่คำชะโนด สาม เก้า เจ็ด เลขขันน้ำมนต์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ห้า จากข้อมูลตัวเลขเบื้องต้นเราก็สามารถนำมาจับคู่เพื่อแตกแนวทางเลขท้ายสองตัวและเลขท้ายสามตัวตรงได้อีกมากมายหลายชุดโดยหลังจากที่หญิงธิติกานต์โพสต์ภาพดังกล่าวก็เป็นเหตุให้ชาวเน็ตรวมถึงนักล่ารางวัลใหญ่จำนวนมากแห่แหนกันมาจดแนวทางเลขมงคลเพื่อนำไปลุ้นเสี่ยงโชคจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประจำงวดวันอาทิตย์ที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หกหก เลขท้ายสองตัว สามเก้า สามเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด ศูนย์หก แปดศูนย์ ห้าศูนย์ หกห้า หกแปด เลขท้ายสามตัว สามเก้าเจ็ด สามหกเจ็ด สามเก้าหนึ่ง สามหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เก้า หกแปดห้า เก้าแปดห้า หนึ่งแปดห้า ศูนย์หกห้า ศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหก